ใบสีครับพุ่มใบสีที่บอกว่าเป็นงาน ของความเป็นบางพรมก็ว่าเป็น ศิลปเป็นหัตถกรรมเนาะเป็นหัตถกรรมที่มีอยู่แล้วในพื้นที่ใช่ไหมครับเป็น เป็นใบสีนะครับ อ่ะในส่วนของตรงนี้นะครับก็เป็นผลงานหนึ่งที่ เขาได้ถอดเขาเรียกถอด ถอด สิ่งที่ถอดแนวความคิดหรือถอดบทเรียนต่างๆเนาะออกมาจากคนที่อยู่ตัวแทนของชุมชนในในใน บางพรมซึ่งได้เข้ามาร่วมกิจกรรมกันครั้งที่แล้วว่าเอ๊ะท่านนะถ้าหลับตานึกถึงบางพรมเนี่ยจะนึกถึงอะไร <laughs> นึกถึงอะไรผมก็บอกมีนึกถึงตลาดนึกถึงอะไรตลาดน้ำนึกถึง วัดนะฮะ นึกถึงวัดก็มีจุดที่เป็นประทับใจก็จะมีอะไรนะที่ประทับรอห้าอะไรเงี้ยอะไรต่างๆแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่ที่คิดว่าน่าจะเคารพนับถือของชาวบ้านนะใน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 พื้นที่นี้นะครับแต่ในการว่าอะไรที่เป็น ที่เป็นน่าจะหลับตาแล้วก็เป็นที่จดจำแล้วก็บอกว่า ความเป็นบางพรมในเรื่องการส่งเสริมนะครับเรื่องของกระบวนการในการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการ ให้เห็นเรื่องของคืออดีตก็คือเอ่อเรื่องของมีเรามีคลองใช่ไหมครับเรามีคลองเรามีเรื่องของการ เรื่องของการท่องท่องเที่ยวทางคลองที่ผ่านมาเห็นมีเรื่องของเอ่อมีเอ่อ มีกรุ๊ปใช่ไหมครับ เรื่องที่จะพาเที่ยวใน ในวัดที่วัดเงินใช่ไหมครับก็คือ ก็จะมีไกด์นะครับพาเที่ยวต่างๆนะครับ แล้วก็ที่ผ่านมาหลังจากช่วงโควิดมาเท่าที่ทราบก็คือเหมือนกับหายไปเลย ไม่ไม่ค่อยได้มาเพราะว่าอาจจะด้วยปัญหานะครับเรื่องของการแพร่ระบาดของเรื่องของ โควิดตอนนี้นะครับแต่ขณะเดียวกันตรงนี้เมื่อ สถานการณ์เริ่มเริ่มคลี่คลายลง นะครับเริ่มคลี่คลายลงก็หลายๆหลายๆที่ก็เริ่มเหมือนกับพยายามที่จะสร้างจุดขายขึ้นมานะจุดขายขึ้นมาแล้วก็ทำให้ ดึงเอานักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาใน ในตำบลในพื้นที่นะครับเพื่อให้เกิดเรื่องของการกระตุ้นนะครับเศรษฐกิจเกิดขึ้นนะครับ เป็นอันนี้เป็นส่วนของการทำ พื้นที่ของงานปั้นนะของในชุมชนได้พี่ อันนี้มีพื้นที่แบ่งเป็นโซนยังไงบ้างครับตรงนี้ครับพี่
อันนี้ตรงนู้นจะเป็นโซนปั้นครับ โซนทำงานตรงนี้ก็จะเป็นโซนไว้โชว์ เวลาลูกค้ามาดูอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็เก็บไว้เพื่อดู ดูสำหรับงานของตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยงานของพ่องานของอะไรอย่างเงี้ย
ขออนุญาตไปอาจจะให้ ได้ดูจุดไหนได้บ้างครับในในตรงนี้แต่ละโซนครับพี่
ครับ นี่ครับนี่คือจะเป็นงานที่เป็นโซนของ ของการทำงานทั้งหมดเลย ก็จะปั้นเป็นหุ่นขี้ผึ้งครับทำขี้ผึ้งทั้งหมดเนี่ยโซนนี้คือจะโซนทำงาน แต่โซนนั้นจะเป็นโซนโชว์หุ่นทั้งหมดแต่ตอนนี้ก็เริ่มทำไปทีทีละ step แล้ว นี่คือหุ่นเป็นรูปหุ่นขี้ผึ้งทั้งหมดเลย จะเก็บเป็นทีละชิ้นทีละชิ้นทั้งหมดเลย ที่งานทำทั้งหมด นี่ก็จะเป็นงานปั้นที่ขั้นตอนการทำต่างๆอันนี้เป็นเรซินอันนี้เป็นขี้ผึ้งสำหรับนั่น ครับ
อันนี้กระบวนการแรกจากการทำก็คือต้องขึ้นขึ้นร่างแบบนี้ครับ
ใช่ครับขึ้นร่างแบบขึ้นมาเป็นมันมีเทคนิคต่างๆอันนี้ผมกำลังขึ้นร่างแบบเป็นโฟมก่อน
อันนี้เป็นสงวนสงวนนะครับสงวนลิขสิทธิ์ครับ
อ๋อไม่ไม่ไม่ครับผมจะขึ้นเป็นโฟมก่อนแล้วก็จะทำเป็น เป็นนี่ลักษณะของงาน ของของพระรัชกาลที่ห้าขึ้นเป็นโฟมขึ้นเป็นพระแท่น แล้วก็จะปักโปเป็นขี้ผึ้งแล้วก็จะขึ้นเป็นโครงของท่าน ครับ แต่งานที่สำเร็จรูปแล้วคือจะเป็นงานของเรซิน เรซินที่สำเร็จแล้ว อันนี้คืองานที่แต่งประกอบ คือคือให้ดูว่าตอนนี้ประกอบมาเป็นอย่างนี้ อย่างนี้นะแล้วก็จะจะเพ้นสีเพ้นด้วยสีอะคริลิก ทั้งหมดเลย ไม่เคยเข้ามา
เนี่ยชุดนี้ไม่เคยเข้ามาเลยอ่ะอยู่ฝั่งแต่ละหลังบ้านเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ที่เป็น ที่ทำ แต่สีก็สีก็สีต้องต้องทำเพราะที่หล่อหรือปั้นเป็นรอบเป็นบ้านทั้งหมด ที่เป็นหลวงพ่อจำเนียรนะครับท่าน นี่พ่อจำเนียรตอน รูปหลวงพ่อจำเนียรปากถ้ำเสือ ที่ทางใต้ของ บ้านเรา เป็นหลวงพ่อที่ มี เมตตาครับ เมตตากรุณาเยี่ยมครับ ตอนนี้ก็ตอนนี้คือเป็นรูปตัวอย่างที่ไว้ที่บ้าน แต่คือรูปจริงๆแล้วคือส่งไปแล้วสองรูป ครับ ขอบคุณมาก
คิดว่านะครับการดำเนินการในกิจกรรมแรกนะครับก็ถือว่าได้ประโยชน์นะครับโดยเฉพาะทีมอวนะครับทีมอวได้ประโยชน์เพราะว่าเราได้ข้อมูลนะครับแล้วก็เราได้ข้อมูลในส่วนของการที่จะไปดำเนินการและสานต่อ นะครับเพื่อที่จะไป สามารถที่จะเรียกว่ากำหนด นะกิจกรรมกำหนดขั้นตอน กำหนดงบประมาณนะครับบริหารจัดการงบประมาณเนี่ย หลังจากนี้ได้ชัดเจนมากขึ้นด้วยนะครับ ก็ ต้องขอบคุณพี่ๆเป็นอย่างสูงนะครับวันนี้เบรกเบรกเบรกมาพร้อมแล้วด้วยนะครับเบรกพร้อมแล้วด้วยนะครับก็ ก็ถือโอกาสนะครับขอบคุณแล้วก็ถือโอกาสปิดนะครับการดำเนินกิจกรรมในช่วงเช้านี้นะครับก็ขอขอบคุณพี่ๆเป็นอย่างสูงในณโอกาสนี้นะครับขอบคุณมากครับ